สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับตอนนี้เลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับว่างจากงานละครแล้วเพื่อนๆก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันอีกแล้วนะวันนี้ผมอยู่อำเภอภูเรือครับจังหวัดเลยครับก็จะพามาเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดของจังหวัดเลยเลยก็ว่าได้นะเพื่อนนะ นั่นคือวัด ห้วยลาดครับเพื่อนๆเมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์นะครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นวัดห้วยลาดไปแล้วเนาะก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่คือด้านหน้าของวัดนะครับ ตอนนี้วัดยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะเพื่อนนะใครที่แวะมาจังหวัดเลยนี่ก็เข้ามาทำบุญมาไหว้พระ ได้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะบริเวณวัดเนี่ยจะตกแต่งอย่างสวยงามเลย ศิลปะก็จะผสมผสานนะครับกันอย่างลงตัวเลยทีเดียวและที่ถ่ายรูปนะครับมุมสวยๆนี่เยอะมากๆนะเพื่อนนะ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือแบบ จะเป็นคล้ายๆพญานาคนะครับที่แบบตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะแล้วข้างหลังก็จะเป็นพวกเทพเทวดาทั้งหลายเนาะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่บริเวณด้านหน้าเขาจะมีป้ายติดอยู่เนาะว่า อันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรนะแต่ผมไม่ได้อ่านมานะครับก็เลยพูดไม่ถูกเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็น งานศิลปะที่แบบโอ้โหมีความหมายสุดๆครับเพื่อนๆก็เป็นสถานที่เที่ยวใหม่ของ จังหวัดเลยนะครับก็เปิดมาหลายปีแล้วแหละ ใครแวะมาก็ลองเข้ามาเที่ยวกันดูเนาะ สวยงามมากๆจริงๆที่ถ่ายรูปเนี่ยเยอะจริงๆเลยครับเพื่อนๆ ก็บริเวณหน้าวัดนะครับจะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยเพื่อนๆสามารถเลี้ยงปลานะครับนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยนะ นี่ครับรูปปั้นนี่เยอะมากๆครับ เป็นที่ถ่ายรูปอีกหนึ่งที่เลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นพระตรีมูรตินะครับพระอินทร์พระพิฆเนศพญานาคแล้วองค์เทพต่างๆมากมายนะครับเพื่อนๆทำให้เป็นแบบสิริมงคลนะครับแก่คนที่มากราบไหว้นะครับเพื่อนๆนะ วิวก็จะอยู่แบบนี้เลยครับวิวเขานี่ล้อมรอบวัดไปเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ครับในโบสถ์ใหญ่นะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในครับเพื่อนๆ ไปแล้วผมจะพาทุกคนไปครับ ก็ใครที่มาเที่ยวนะครับก็ดูแลตัวเองนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เนาะ เป็นสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นะครับก็เว้นระยะห่างแล้วก็ ใส่แมสเนาะเพื่อปกป้องตัวเองและกับผู้อื่นนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านในของโบสถ์กันนะครับว่ามีอะไรอยู่บ้างนะ ก็หลังจากขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับประตูขนาดใหญ่ครับเพื่อนๆ เป็นประตูไม้เก่าเนาะสวยงามมากๆเลย ก็เป็นวิหารที่ ใหญ่อลังการเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ที่นี่ครับเป็นที่ตั้งนะครับของพระสัพพัญญูครับเพื่อนๆ ก็เป็นพระประธานสีขาวนะครับ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหลวงพ่อขาวแหละครับเพื่อนๆ ก็องค์ขนาดใหญ่มากๆเลยนะ ก็สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ในวิหารแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็วิหารนี้ครับถูกสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ หลังคาเหล็กเนาะแล้วก็มุงด้วยกระเบื้องดินเผาครับเพื่อนๆ ก็รู้สึกว่าเย็นมากๆเลยครับด้านในเนาะ ก็เข้ามาก็จะมีของฝากนะครับ แล้วก็มี เครื่องสักการะมากมายครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆบูชากลับบ้านไปได้เนาะ พระแม่กวนอิมนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรานะครับจะไปสักการะหลวงพ่อขาวนะเพื่อนๆนะ ก็ดูการตกแต่งนะครับของ ด้านหลังเนาะค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ ก็ศิลปะแปลกตาเนาะผมอยู่แต่ภาคกลางนะไม่เคยเห็น วัดที่ตกแต่งสวยแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ เป็นงานศิลปะที่แบบ หาดูยากเนาะ ที่นี่เขาก็ห้ามจุดธูปจุดเทียนนะเพื่อนๆก็จะเป็น ดอกไม้ที่อยู่ในกระเช้าแบบนี้นะแล้วเราก็ไปเช่ามาบูชานะครับ ประมาณนี้เลย ก็ไหว้พระขอพรกันไปนะครับ แล้วรอบๆวิหารนะเพื่อนๆก็จะมีเกจิชื่อดังของเมืองไทยครับโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงตามหาบัว หลวงพ่อคูณนะครับโอ้โห เยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆจะตั้งอยู่โดยรอบพระวิหารนี้เลยครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆมากราบไหว้สักการะทำบุญกันนะครับ เป็นสิริมงคลกับชีวิตเรามากครับเพื่อนๆ ก็แจ้งอีกครั้งครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยววัดป่าห้วยลาดครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ก็สามารถมาได้ทุกวันนะครับเพื่อนๆก็มาทำบุญนะครับไหว้พระกันได้นะครับ วัดก็ยังไม่เสร็จ 100% นะครับ ก็รอนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาทำบุญกันเนาะ ก็วัดเขาสวยงามมากๆครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เลยครับ ที่แบบได้รับความนิยมมากๆนะครับเพื่อนๆก็ วัดนี้ครับถูกสร้างมาไม่กี่ปีเท่านั้นครับเพื่อนๆ ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ครับผมก็ฝากติดตามช่องผมเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะทำคลิปแนวนี้ครับไปท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็มีรีวิวของบ้างนะครับแคมปิ้งบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ครับก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยกันครับเพื่อนๆครับ ก็หลังจากที่เรานะครับสักการะหลวงพ่อขาวเสร็จนะครับ เราก็มาชมนะครับความสวยงามของวัดกันต่อนะครับ ก็ศิลปะในวัดนี่โอ้โหสวยงามมากๆครับเพื่อนๆ ผสมผสานกันแบบอย่างลงตัวครับ ก็จะฝากไว้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาตลอดไปครับเพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับก็ที่นี่มีโครงการที่จะสร้างนะครับ พญานาคองค์ใหญ่มากๆนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาทำบุญไหว้พระกันเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงการนะครับที่เขาจะกำลังจะสร้างนะครับเพื่อนๆแต่ก็รอ การสนับสนุนนะครับแล้วก็การทำบุญของเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ครับ พญานาคองค์ใหญ่นะครับแล้วก็มีลานด้านหน้าเนาะ ก็ต้องใช้งบประมาณนะครับอย่างสูงเลย ก็ใครที่มาเที่ยวก็ มาทำบุญกันเยอะนะครับ เป็นที่เที่ยวอีกหนึ่งที่นะครับที่ควรที่จะแวะมาครับของจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงามอีกหนึ่งวัดเลยครับของอีสานเหนือนะครับจังหวัดเลยนะครับก็เป็นที่เที่ยวนะครับที่ควรที่จะแวะมาเลยทีเดียว บ่อน้ำตรงนี้นะครับที่เขาจะทำลานพญานาคครับเพื่อนๆที่อยู่ในโครงการเนาะแต่ก็รอเม็ดเงินอีกมหาศาลเลยครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับมาทำบุญกันเยอะๆครับ จะได้เป็นสมบัติแก่พระพุทธศาสนาตลอดไปครับ ก็เพื่อนๆคนไหนครับที่ อยากจะมาเที่ยววัดป่าห้วยลาดนะครับก็มาได้ทุกวันเลยโอเคครับสวยงามมากๆครับก็ คลิปนี้นะเป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามช่องผมด้วยครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ